ชายคนนั้นทุบขวดให้แตกแล้วค่อยๆ ลับขอบให้เรียบ จากนั้นเขาใช้ไฟลนขวดพลาสติกจนมันอ่อนตัว แล้วนำไปหลอมติดกับเศษแก้วที่เขาเพิ่งลับเสร็จ เขาผูกมันติดกับหัวของตัวเองด้วยยางเส้นใหญ่ เมื่อทุกอย่างพร้อม เขากระโดดลงทะเล ทันทีที่เขามองเห็นพื้นทะเลได้ชัด เขารู้สึกดีใจจนแทบอธิบายไม่ถูก มันให้ความหวังว่าเขาอาจรอดชีวิตได้ ตอนแรกเขาตั้งใจจะดำน้ำไปจับปลา แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นเรือลำหนึ่งคว่ำอยู่ใต้ทะเล เขาลืมเรื่องจับปลาไปหมดและรีบมุ่งหน้าไปที่เรือลำนั้น เพื่อพยายามพลิกมันกลับขึ้นมา แม้ท้องเรือจะเสียหายหนักมาก แต่นั่นกลับยิ่งกระตุ้นให้เขาฮึดสู้ เขาเริ่มลงมือทันที เขาวางอาวุธและหน้ากากดำน้ำที่เขาประดิษฐ์เองไว้ในเรือ แล้วว่ายน้ำฝ่าคลื่นกลับเข้าฝั่งโดยลากมาด้วยเชือก แรงดันของน้ำทะเลทำให้การว่ายเป็นเรื่องยากมาก เขาต้องกลั้นหายใจและโผล่ขึ้นมารับอากาศเป็นระยะ หลังจากใช้แรงไปเกือบ สี่ ชั่วโมงเต็ม เขาก็สามารถลากเรือขึ้นมาบนฝั่งได้สำเร็จ ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์ต่างรีบวิ่งเข้ามาจะช่วย แต่เขาตะโกนใส่ด้วยความโกรธและปฏิเสธความช่วยเหลือนั้น เขามองภรรยาของเขาด้วยแววตาเคียดแค้น เขาไม่เชื่อเลยว่าคนพวกนั้นจะหวังดีจริง ๆ ความจริงก็คือทั้ง สาม คนเคยอยู่บนเรือยอชต์ลำหนึ่งที่เกิดไฟไหม้และจมลง พวกเขาต้องกระโดดลงทะเลเพื่อเอาชีวิตรอด ภรรยาและชายหนุ่มอีกคนว่ายน้ำไปถึงเรือที่ลอยอยู่ก่อน ส่วนเขาได้รับบาดเจ็บจึงถึงฝั่งช้ากว่า และถูกคลื่นซัดขึ้นมา ในตอนนั้นภรรยาของเขากลับหักหลังเขาเลือกจะอยู่กับชายหนุ่มคนนั้นแทน เขาจึงตัดสินใจแยกตัวออกมาไม่ยุ่งเกี่ยวกับทั้งสองคนอีก ทั้งวันเขาเก็บข้าวของจากขยะทะเล และค่อยๆ ซ่อมแซมรูรั่วของเรือลำนั้น เขายังประดิษฐ์ใบเรือที่สามารถพับเก็บได้ง่าย หากอากาศไม่เลวร้ายเกินไป เขาอาจใช้เรือลำนี้หลบหนีออกจากเกาะได้ เมื่อชายหนุ่มขี้ขลาดคนนั้นเห็น เขาก็เริ่มหวาดกลัว เขากลัวว่าถ้าชายคนนี้หนีออกไปได้ วันหนึ่งเขาอาจกลับมาล้างแค้นแน่ๆ วันหนึ่งขณะที่ชายคนนั้นออกไปจับปลา ชายขี้ขลาดจึงรีบปลุกหญิงสาวให้ตื่น แล้วทั้งคู่ก็พยายามหลบหนีโดยใช้เรือที่เขาซ่อมไว้ พวกเขาต้องการทิ้งชายคนนั้นไว้ลำพังบนเกาะร้างแห่งนี้ เมื่อชายคนนั้นขึ้นจากน้ำเขาก็เห็นเรือแล่นหนีออกไปแล้ว เขาโกรธมากในตอนแรก แต่หลังจากนั้นเขากลับเอนตัวลงนั่งบนเก้าอี้ไม้ยิ้มแล้วจิบน้ำมะพร้าวอย่างใจเย็น สองคนนั้นไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงนิ่งเฉยแบบนั้น แต่ไม่นานน้ำทะเลก็เริ่มไหลเข้าเรือ หญิงสาวพยายามเอาข้าวของมาปิดรูรั่ว แต่ก็ไม่เป็นผล กลายเป็นว่าทั้งหมดนั้นเป็นกับดักที่ชายคนนั้นวางไว้ตั้งแต่ต้น อีกไม่นานเรือก็จมลงอย่างสมบูรณ์ ทั้งคู่รู้สึกหมดหวัง แต่เพื่อเอาชีวิตรอด พวกเขาจำต้องว่ายน้ำกลับมายังเกาะ ระหว่างนั้นชายคนนั้นก็จุดไฟเผากระท่อมไม้ที่พวกเขาเคยอยู่ร่วมกัน แล้วนั่งย่างปลากินอย่างสบายใจ แต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาทั้งสองก็สามารถว่ายกลับมาถึงได้สำเร็จแม้จะหมดแรงแทบขาดใจ ชายคนนั้นหยิบไม้ขึ้นมา แล้วพุ่งเข้าไปทำร้ายชายขี้ขลาดทันที แม้หญิงสาวจะพยายามห้าม แต่เขาก็ไม่ฟัง เขาฆ่าชายคนนั้นอย่างโหดเหี้ยม แล้วจับหญิงสาวมัดไว้พร้อมตะโกนด่าด้วยความแค้น แววตาของหญิงสาวเต็มไปด้วยความกลัวและสำนึกผิด เธอรู้ดีว่าตอนนี้ชีวิตของเธอขึ้นอยู่กับเขาเพียงคนเดียว หากอยากอยู่รอดบนเกาะแห่งนี้ต่อไป